AH-1F Cobra กองทัพบกไทย เป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตี 2 ที่นั่งเรียงกัน มีการจัดซื้อเข้าประจำการ 2 ครั้ง ครั้งแรกเป็นเครื่องใหม่ มือหนึ่งจำนวน 4 เครื่อง เข้าประจำการในปี 2534 ประสบอุบัติเหตุ 1 เครื่อง ขณะทำการฝึกในปี 2543 การจัดซื้อครั้งที่ 2 เข้าประจำการในปี 2555 เป็นเครื่องบินมือ 2 จากกองทัพบกสหรัฐที่ซื้อมาทำการปรับปรุงสภาพและนำเข้าประจำการ ปัจจุบันเหลือใช้งานเพียง 3 ลำ ประจำการณกองพันบินที่ 3 กรมบิน ศูนย์การบินทหารบก AH-1F Cobra มีขนาดลำตัวยาว 13.6 เมตร ลำตัวกว้าง 99 เซนติเมตร สูง 4.09 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางใบพัดหลัก 13.41 เมตร ติดตั้งเครื่องยนต์แก๊สเทอร์ไบน์เทอร์โบชาฟต์แบบ Lycoming T53L 703 กำลัง 1,800 แรงม้า 1 เครื่องยนต์ ทำความเร็วสูงสุด 342 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพดานบิน 12,200 ฟุต ระยะปฏิบัติการ 537 กิโลเมตร บินได้นาน 2 ชั่วโมง 3 นาที ระบบอาวุธ ปืนกล M197 Gatling จรวดไฮดรา 70 จรวดต่อสู้รถถัง BGM 71 TOW